สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สอง ตุลาคมกับดิฉันอริสาแสนประเสริฐ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ตำรวจเฮาหยวนเข้าตรวจสอบผับแห่งหนึ่งบนถนนต้าถง จับแรงงานต่างชาติพัวพันคดีค้ายาเสพติด หลังจากสอบสวนพบแรงงาน เจ็ดร้อย คนที่เกี่ยวข้อง และถูกนำตัวไปสอบปากคำ โดยมี สามสิบเจ็ด คนอยู่เกินกำหนดวีซ่า ตำรวจกล่าวว่าคดีทั้งหมดจะสืบหาแหล่งที่มาของยาเสพติด และแรงงานที่เกี่ยวข้องจะถูกเนรเทศ
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบผับแรงงานต่างชาติบนถนนต้าถงในเถาหยวน ต้องสงสัยว่าพัวพันยาเสพติด มีแรงงานมากกว่า เจ็ดร้อย คนมาพบปะสังสรรค์กัน ตรวจพบยาเคตามีน ยาอี และยาอื่นๆ จึงนำตัวทั้งหมดไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ และพบแรงงาน สามสิบเจ็ด คนอยู่เกินวีซ่า
被抓了一千多个，然后去验尿，然后没有吸毒的就放，有吸毒的要罚款。
大部分都是外劳，台湾人好像没有。
对，一般都是外劳来这边，然后假日吗？
嗯，对。
ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเล่าว่าทุกๆวันหยุดจะมีแรงงานต่างชาติจำนวนมากมารวมตัวกันที่ผับนี้ ตำรวจได้รับข้อมูลว่ามีแรงงานต่างชาติต้องสงสัยค้ายาในผับ ในช่วงวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมาจึงมีการระดมกำลังเพื่อดำเนินการตรวจสอบ หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วส่งให้สำนักงานอัยการเขตเถาหยวนดำเนินคดีต่อไป
动员上百名警力，于一百一十二年十月一日凌晨实施联合扩大临检，现场查扣毒品、私用器具、残渣袋等物。
ตำรวจจะติดตามคดีทั้งหมดและติดตามแหล่งที่มาของยาเสพติดต่อไป แรงงานต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด และส่วนที่อยู่เกินกำหนดจะถูกส่งไปควบคุมตัวยังหน่วยเฉพาะกิจตรวจคนเข้าเมือง สถานีตำรวจเถาหยวนสั่งลงโทษผับแห่งนี้และขอให้เทศบาลสั่งปิดกิจการ เนื่องจากละเมิดกฎระเบียบในเดือนมีนาคมธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเดือนมีนาคมปีนี้
ตำรวจไทจงจองตะครุบตัวแรงงานต่างชาติชาวเวียดนามแซ่เฉิน ลักลอบปลูกกัญชาที่บ้านร้างในซินจูและเมียวลี่ ขณะนี้ถูกจับกุมตัวและดำเนินคดีแล้ว
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเข้าตรวจค้นที่บ้านร้างในซินจู พบแรงงานชาวเวียดนามแซ่เฉิน ลักลอบปลูกกัญชา ภายในมีเรือนกระจก อุปกรณ์ระบายอากาศและอบแห้งครบครัน
他利用网络取得种植技术，还有大麻种子啊，然后啊潜入新竹一栋废弃的建筑内啊，弄出一个大麻的农场。
บ้านร้างหลังนี้เคยเป็นหอพักนักศึกษาที่ปัจจุบันปิดไปแล้ว ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาห่างไกล บริเวณรอยต่อระหว่างซินจูกับเมียวลี่ แรงงานต่างชาติแซ่เฉินลักลอบปลูกกัญชา โดยจะนำไปขายเพื่อนร่วมชาติที่มาทำงานที่ไต้หวัน และคิดว่าสามารถทำเงินได้จำนวนมาก โดยไม่คาดคิดว่าจะถูกจับ ตำรวจพบกัญชาสำเร็จรูป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม รวมทั้งเมล็ดกัญชา จับกุมตัวดำเนินคดีแล้ว
ไต้ฝุ่นโคอินุเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือมากขึ้น ในอนาคตศูนย์กลางไต้ฝุ่นอาจพัดผ่านตะวันออกถึงภาคใต้ของไต้หวัน กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศเตือนพายุไต้ฝุ่นทางทะเลโดยเร็วที่สุดในคืนนี้ หรือเช้าวันพรุ่งนี้ และมีโอกาสที่จะประกาศเตือนภัยไต้ฝุ่นภาคพื้นดินในวันพรุ่งนี้
พายุไต้ฝุ่นกำลังปานกลางโคอินุเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าวันพุธถึงวันศุกร์จะเป็นช่วงเวลาที่ไต้ฝุ่นจะส่งผลต่อไต้หวันมากที่สุด ศูนย์กลางไต้ฝุ่นอาจขึ้นฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
周一的晚上来看呢，也就是今天的晚间，在今天的比较偏向是深夜到明天清晨的这一段，我们气象署就有可能针对台风发布海上台风警报啊。那所以可以看到，它是逐渐进逼我们的近海位置。
ตั้งแต่วันอังคารนี้ไต้หวันได้รับผลกระทบจากอิทธิพลรัศมีพายุไต้ฝุ่น ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกเล็กน้อย พื้นที่ภูเขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนัก ส่วนภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงใต้สภาพอากาศแปรปรวน ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าไต้ฝุ่นโคอินุได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงทางเหนือ จึงเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก ศูนย์กลางไต้ฝุ่นอาจขึ้นบกระหว่างเขตหมู่ตานผิงตงกับเมืองต้าอู่ไถตง
它中心登陆，风的影响也会变成比较啊加重，特别是在这个台东到屏东之间，降雨的热区目前看起来啊，主要的降雨热区还是在整个宜兰花莲的交界，花莲、台东啊以及屏东，特别是在恒春半岛一带。
ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าจุดที่มีฝนตกนั้นขึ้นอยู่กับเส้นทางของพายุไต้ฝุ่น แต่ก็ยังมีตัวแปรอยู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันอาจได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุไต้ฝุ่นเป็นเวลานาน เตือนประชาชนให้ติดตามข้อมูลพายุไต้ฝุ่น และเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันภัยพิบัติ
เดือนสิงหาคมและกันยายนปีนี้เจอกับพายุไต้ฝุ่นและฝนตกหนัก ราคากะหล่ำปีพุ่งสูงขึ้น ดึงดูดเกษตรกรจำนวนมากหันมาปลูก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุตั้งแต่เดือนกันยายนยอดต้นกล้ากะหล่ำปลีสูงขึ้นมาก และแตะสัญญาณเตือนสีแดง เตือนเกษตรกรอย่ารีบร้อนในการปลูก มิเช่นนั้นอาจเกิดเป็นปัญหาด้านอุปสงค์และอุปทานของกะหล่ำปลีในเดือนตุลาคม เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเกษตรกรกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมพื้นที่เพื่อปลูกกะหล่ำปลี เนื่องจากฝนตกหนักที่เกิดจากพายุไต้ฝุ่นในเดือนสิงหาคมและกันยายนปีนี้ ทำให้กะหล่ำปลีได้รับความเสียหาย ผลผลิตไม่เพียงพอ ราคากะหล่ำปลียังคงสูง ดึงดูดเกษตรกรจำนวนมากให้หันมาปลูก จากข้อมูลที่ได้รับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าการขนส่งต้นกล้ากะหล่ำปีเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงสัญญาณเตือนสีแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านถึง หก ล้านตัน ซึ่งใกล้แตะสัญญาณสีม่วงหรือมากกว่า หก ล้านตัน จึงเตือนเกษตรกรอย่าแย่งกันปลูก วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐจะให้บริการเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเริ่มตั้งแต่วันนี้ ล็อตแรกเปิดให้ผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ตลอดจนผู้รับการดูแลและเจ้าหน้าที่บ้านพักคนชรา นอกจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดเป็นกลุ่มไข้หวัดใหญ่ในโรงเรียน จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนในโรงเรียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยเช่นกัน ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวเป็นฤดูแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า การฉีดวัคซีนสามารถลดความเสี่ยงของอาการแทรกซ้อนรุนแรงและการเสียชีวิตได้ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีจะเปิดให้ฉีด สอง ช่วงเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ในช่วงแรกเป้าหมายการฉีดวัคซีนลำดับความสำคัญประกอบ สิบ กลุ่ม รวมผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้รับการดูแลและเจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชรา ช่วงที่ สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป เปิดให้อายุ ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ปีที่ไม่มีโรคเรื้อรังที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้สำหรับสถานศึกษาจะได้รับการฉีดวัคซีนในวิทยาเขต โดยหวังว่าจะป้องกันการระบาดแบบกลุ่มในสถาบันการศึกษาได้ ขอบคุณที่ติดตาม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเม่นจากอังกฤษ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกัน สวัสดีค่ะ